สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรถเครนนะครับผมนี่เลยครับผม2เวอร์ชัน2สไตล์นะครับ คันนี้เป็นวิกเตอร์นะครับยกหัววิกเตอร์มาใส่นะฮะ เป็นรถเครน12 ล้อนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเอารถเครนเนี่ยไปขนไม้กันนะครับ นี่เลยก็จะใช้กระบะเล็กกระติดนึงนี่แหละนะครับผมในการขนไม้ <laughs> เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับส่วนกระบะของน้องเกมนี้ก็น่าจะยาวกว่าของเรานะครับผมประมาณ ของน้องเกมนี่ประมาณ3เมตรนะครับของเรานี่ประมาณ2เมตรนะครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปขนไม้นะครับพอดีตอนนี้เสี่ยปาล์มเขาก็มุ่งหน้าไปตัดไม้รอเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเอาไม้ไปขายกันนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปหาเสี่ยปาล์มกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเสี่ยปาล์มรอนานนะครับผมไป
ครับผม
เดี๋ยวเท่าแก่ปาล์มรอนานนะครับ <laughs> เท่าแก่อยู่ในป่าคนเดียวครับตอนนี้
แต่ผมเท่าแก่นั่นแหละ
นั่น <laughs> คนข้ามถนนไม่ดูเลย อะไรวะ
ไอ้ทุกคนรถคันนี้บอกเลยว่า สะดวกสบายมากเลยนะทุกคนนะ
เอาเก็บพวงมาลัยค้าง
นี่ครับ
<laughs> เข้าป่าเลย
เอา
โอ้ถอยถอย คีย์บอร์ดค้างไม่ใช่อะไรนะคีย์บอร์ดค้าง
อะไร เนี่ย
เชี่ยมากเลย
ครับผม เออ
ไปครับ
ครับผม รอผมด้วยรอผมด้วยรอผมด้วย
ฮะ
อยู่ตรงไหนกัน
เนี่ยเดี๋ยวพี่กำลังออกไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปหาเสี่ยปาล์มกันนะครับ เสี่ยปาล์มเราอยู่ในป่าครับตอนนี้ขับรถตัดไม้นะครับวันนี้ไม่ได้ใช้เลื่อยนะครับ ใช้รถตัดไม้
เออ ใช่ครับผมรถตัดไม้นี่คือมันจะกาดระยะไม้ได้คงที่กว่านะทุกคนนะ เราเลยต้องใช้รถตัดนะครับผม
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เราเอารถเครนเนี่ยมาขนไม้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
โอ้ยปิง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  ปิงมากเลยพี่พี่ไม้อยู่ตรงไหนพี่พี่อยู่ไหนแล้วอะผมหาพี่ไม่เจอเอาพี่อยู่ข้างหน้า
เนี่ยเดี๋ยวพี่กำลังจะถึง สามแยกแล้ว เกมถึงสามแยกปุ๊บเกมเลี้ยวซ้ายนะ
ไม่ไปอย่างไวเลย
ถึงสามแยกเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
ว้าว ผมหลบเมื่อกี้ผมหลบรถ NPC อยู่พี่
เนี่ยพี่กำลังจะเลี้ยวขวาเข้าป่าเนี่ย
อ้าว
เกมถึงไหนแล้วอะ
ผมกำลังจะออกสามแยกครับผม
เลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าป่าเลยนะมันจะมีทางเข้าอยู่อะเป็นซอย
พี่เข้าไปไหนได้พี่ เจอแล้ว โอเคครับผม
ถนนลูกรังอะ
โอเคครับ
แต่ปั๊บครับอยู่ไหนครับ
นี่เราเจอละเลี้ยวขวาตรงนี้นะผม
อ๋อมาแล้วว่ะเสียปาล์มอ๋อมีรถคีบด้วยว่ะเอาจัดเคนเคินไม่ต้องใช้แล้วใช้รถคีบเอานะครับเดี๋ยว
ไปพี่พี่
พี่เปิดดัมให้ เอาแบบไหน เสียงแตงเหมือนเสียงตดเลยอ่ะ
ครับผม <laughs> ทำไมก็เปรียบเทียบไปเรื่อย มาปามา
ดับเครื่องก่อนครับ ปาล์มจะขับรถอันนี้คีบขึ้นเหรอ
ครับผมปาปามทำอะไรครับเนี่ย ตอนนี้ปาปามทำอะไรอยู่
เราขึ้นรอพางๆแล้วกันนะครับ เฮ้ยยกไม่ได้อ่ะ สวยแล้วเอาทำไมเกมยกได้
พี่ไม่
ได้ เออ
ฮัลโหลพี่ไม่ได้ยินไหม
ปังปาล์มครับ ครับผม
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับสัญญาณชัดแจ๋ว เดี๋ยวเราให้เสียปาล์มเอารถ รถคีบนะครับผมคีบรถให้เรานะฮะเคิร์นนี่ไม่ต้องใช้แล้วนะครับผมเกะกะ
ใช่ผมใช้ไม่ได้หรอกมันใช้ไม่ได้นะจริงๆนะทุกคนนะ
<laughs> อันไหนอันไหน นี่คีบได้ทั้งสองอันน่ะทุกคน
เนี่ย
ยังไง <laughs> ไหวเปล่า <laughs> ไหวเปล่า
ไม่ ไม่
เออ
อันนี้ก่อน
ปาล์มต้องแย่ลงต่ำๆอ่ะ เอ็งเหยียบตอไม้อ่ะตอนนี้
ไม่
<laughs>
เฮ้ย
เอาได้ไหม ดันมาเลยดันมาเลยดันมาเลยนั่นแหละคีบเข้าเลยครับทีนี้โอ้โหครับได้ตั้ง3อันนะครับผมแหม นึกว่าจะไปสะบดกอง
ภูมิใจสุดๆเลยนะทุกคนนะ
อลังการสุดๆวางเลยครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมรัดเชือกให้แล้วกัน
ตัดทรงตัดทรง
ได้ไหมได้ไหม พอดีไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดหน่อยครับ จัดหน่อยจัดหน่อย
พี่ไม่เอาออกเอารถออก
ว่าจังไดครับ
เอารถออกหน่อยอ่ะเดี๋ยวคีบชุดนั้นออกเลย
ได้เลยครับ
กี่ล้อ
มาพี่ผมไม่รู้ว่า damage มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวขยับรถให้ครับ
พี่ไว้ทำอะไรกับ damage รถคันนี้อ่ะเฮ้ย เหมือนว่าจะใส่อันยาวไม่ได้นะทุกคนนะ
ทำไมอ่ะ
เออ
damage มันอยู่แค่นี้มันอยู่เท่าไอ้ดัมรถพี่ดิ
โอ้โหไม่มายืดนะพี่
ไม่ฝรั่งมันทำไว้อยู่แล้วพี่ไม่ได้ทำ พี่ก็ลืมแก้ให้
ผมก็อยู่เดินเดินไปกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปรอรัดเชือกนะครับ โอ้สวยงามเฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ อภิรัตแล้ว
ได้
โอเคครับผม ว่าจังได
ไม่พอแล้วเนี่ยเดี๋ยวผม
ไม้ไม่พออ๋อ ไม้หมดแล้วครับ
ตัดใหม่ตัดมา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  รีบตัดเลย
โอเคเดี๋ยวพี่ไปจอดรถฝั่งนู้นดีกว่า
เนี่ยไม่มีไม่ใส่ไม้มาแล้วให้รถผมบ้างเลยอ่ะรถผมโคตรโง่เลยตอนนี้ช้าอยู่
เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ขึ้นก่อน สองท่อนสองท่อนแล้วทำไมมันยกไม่ได้วะเนี่ย ได้แล้ว
ยกยากหน่อยพี่นิดหน่อยรถไม่รถพี่ควรไปแล้วนะพี่ <laughs> โอ้โห
ไหนโอ้โห
มันไปแทบมันอยู่แทบมันไปแทบไม่รอดแล้วเนี่ยพี่
ทำไมมันจับไม่ติดอ่ะ
นี่ผมรัดก่อนดี
<laughs> รถพี่ใส่ตีเดียวเองเกมดูดิ
รถพี่ก็ไม้ท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> มันเอียงด้วยนะ เอียงอ่ะเอียงนิดนึงอ่ะ อะไรวะ
ไม่เป็นไรพี่พี่รู้ถ้าพี่เห็นรถผมนะพี่ใส่อย่างยากเลยตอนเนี้ย
นี่เกมนี่วิธีนี่วิธีทำให้ไม้มาอยู่ฝั่งซ้าย ขับรถโค้งๆครับ
เพราะว่าผมต้องเปิดฝาหลังด้วยงั้น
เลย โอ้ยชนตอไม้ป่ะ
โอเคเฮ้ย อยู่ดีก็โยนเฉยเลย
เดี๋ยวเราปิดฝั่งนี้แล้วก็เปิดฝั่งนี้แทนอ้าวไม่ใช่นี่ว่ะ
เอาติดอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ยทุกคน ฮึบ
ไหน
โอเค
มาแล้วครับ ไม้3 เมตรนะครับผม เดี๋ยวเอาไปส่งโรงงานกันนะครับ
ใช่ครับผม ผมต้องเปิดฝั่งนี้ด้วย
เดี๋ยวพี่เปิดท้ายดีกว่า ลืมเปิดท้ายอ่ะ ลืมไปว่ารถเปิดท้ายได้นะครับ มันยกไม่ค่อยติด หรือว่าเราเล็งไม่โดนเอง
เล็งไม่โดนหรือเปล่าพี่เออ ผมต้องลงมารัดนะผม
เอียงไม้เอียงนิดนึงครับเอ้ยไม้ร่วง
ขึ้นรัดนะทุกคนนะตอนนี้ <laughs> ล่วง ไปผมวางใหม่จัดใหม่เรื่อยๆเลยตอนนี้ งานตัดไม้นะผม น้องๆหนูๆขอมานะผมก็จัดให้นะทุกคนนะนานๆจะมีทีนึงนะผม บางปามเขาก็กำลังสนุกกับการตัดไม้เลยนะทุกคนนะตอนนี้
บางปามบอกผมก็ปวดหัวจะตายแล้วพี่บางปามบอก
เออ ปวดหัวเรื่องอะไรอะปาล์ม
<laughs>
ที่บอกแล้วว่าอยากคบผู้หญิงหลายคนนะพี่ว่าแล้วสับรางไม่ทัน
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่เลยนี่เดี๋ยว
สับรางไม่ทันนะพี่บอก
เอ้ยเชี่ยเอ้ยไม้ไปแล้ว
ครับผม แล้วก็ขออนุญาตใส่เรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนนะ
ถัดมาครับนี่เลยเดี๋ยวเรารัดเชือกหน่อย
ขนทั้งที่เอาให้คุ้มครับผมขนแต่ละเที่ยวนี่
เย็นใส่แค่ไหนแล้วอ่ะ พี่เห็นเลี้ยงตั้งนานแล้วอ๋อนี่
เยอะแล้วนะพี่ หลายต้นแล้วนะ
หลายต้นแล้วหลายต้นแล้ว อันยาวๆนี้เราจะไปยังไงดีวะวางพาดไปได้ไหมแบบว่าเราไม่ต้องปิดท้ายอ่ะ น่าจะได้นะ
แต่ถ้าตามกฎหมายนี่มันผิดกฎหมายนะพี่ทำแบบนั้นนะต้องมีผ้ามัดนะพี่
โอ้ไม่มีตำรวจหรอก
ผ้าสีแดงมัดนะพี่มัดตูดไว้
ผมเคลียร์ไว้หมด
ฮะ
ผมเคลียร์ไว้หมดแล้วไม่เป็นไร
ไอ้ปาล์มบอกเคลียร์ไว้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปเอาไม้กับเสี่ยปาล์มก่อน
โอ้ย
ผมกำลังไปครับผมกำลังไป
มาผมจะปาล์ม เอาแล้วรถคีบจะคีบแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะ คีบได้ไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปแล้วคีบแล้วคีบแล้ว
เอาฝั่งไหนดีปั๊ม
เอาปากลงเอาปากลงปั๊ม
รถพี่นี่คือแบบว่าลุยได้ทุกสถานการณ์บอกเลย เหลือแค่เอาไปถ่ายนาแค่นั้นแหละ
ฮะ
อะไรครับ
อะไรจะเอาเครนไปไถนาเหรอพี่
ใช่ใช่ อ่าสวย สวยงามสวยงาม
กดสายรัดพี่กดสายรัด
มีเคน <laughs> มีเคนแต่ไม่ใช้ อือ อือ เป็นยังไง
เราต้อง กดนะผม
ว่าไงลูกพี่
นี่ จับตรง เราต้องจับตรงให้อยู่นะทุกคนนะ เออ
ปั๊มไปเลยปั๊มไปเลย ปั๊มยกขึ้นเลยเออนั่นแหละเดี๋ยวพี่เลี้ยงใหม่เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอา โอเคสวยครับ อ่าฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ไม้ผมเรียงไม่ได้แล้วพี่ไม้ผมมันจะเต็มแล้ว
เดี๋ยวรัดไว้หน่อยเดี๋ยวล่วงอีก
เย้
เพราะป่าวันนี้ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ
ปาล์มใส่พี่ได้ไหมปาล์ม
ได้ได้ได้
เรากดตัว L อยู่
ทำไมมันไม่กินเลยบ้างนะ มันมีไหน
เอ้าล่วงเลย ได้ไหม ผมก็คีบกำลังคีบอยู่เรื่อยๆเลย ทีละอันเอาอันเดียวด้วย
เอ๊ะจะพอยังนี่
มาปาล์มเดี๋ยวเราอีกอันนี้แหละพอละ เฮ้ยปาล์มอย่าตามใส่นะขึ้นมา เออมาเลยวาง
เอ้ยไม้โอ้ยไม้กิ่งร่วงแล้ว
เฮ้ยนี่ นี่ โชว์โหดโชว์โหด ปิดละทุกคน
ไม้กิ่งร่วงอีกแล้วอะไรวะ
อะไรเสร็จแล้วนะ
ฮะ ไหนของพี่ก็เสร็จแล้วนี่
ใส่เสร็จแล้วนะ
พี่ว่าพี่พอแล้วแหละปลาใส่อีกเหรอ
อีกสอง
มันได้เหรอ
ฝืนพี่ ไม่ไหวก็ต้องฝืนนะผม
นี่ปิดท้ายก่อนเลยอันดับแรก <laughs> อีกสองอัน จะใส่จริงเหรอปาล์ม
ไม่ไหวก็ต้องฝืน
มาลองดูลองดู
ได้ไหมพี่
เออ
วางเลยครับ ปล่อยเลยปาล์ม ปล่อยเลยเออนั่นแหละ โอ้โหอันสุดท้ายแม่งโคตรเนี้ยบอะครับ
เราใช้นำทางนะทุกคนนะตอนนี้
โอเคเรียบร้อยปาล์มไปกับพี่เปล่า
พี่
ไปเลยเดี๋ยวผมจับไว้เอา
มันนั่งรถไปได้ด้วยไปด้วยกันได้นะ
ปาล์มนั่งไปปาล์มไปกระโดดรถ
เกม เดี๋ยวพี่ลองนั่งดูหน่อย คันนี้มันรู้สึกว่ามันจะนั่งได้กดคันไหนวะชิปแซดป่ะ
ไม่ใช่ shift Z นี่กด control shift Z ป่ะพี่ ใช่ปะ
ใช่เหรอ คันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าพี่เอามอสไอ ที่มัน
นั่งด้วยกันได้พี่ไม่ได้น่าจะไม่ได้เอามานะพี่
อ๋อที่มัน ใช่
เพราะมันไม่มีขึ้น
เดี๋ยวพี่ลองดูหน่อยเกม
ไม่วิ่ง
เกมขับรถทับพี่ติด
ครับพี่ เออ
<laughs> เดี๋ยวจัดการ อ๋อมันกดมันขึ้นฝั่งไหนวะ จริงๆมันขึ้นได้อะจริงๆอะ
ถามมานี่ถามมานี่
กดตัว E นี่ไงไปดิเกม
ไม่พี่ตอนอันนั้นผมอันนั้นคนขับพี่
เอา
เออผมลงมา
โอ้โหไปพี่น่าจะไม่ได้เอามา ไป
ครับผม
ป้าบอกจะตัดไม้รอ
ว่าเดี๋ยว ผมว่าเราลงเสร็จผมว่าน่าจะพอดีแหละพี่เที่ยวเดียวเนาะ
ไปครับผม
ลองทำเขาก็ตัดเรื่อยๆเลยอ้าวพี่ไม้ผมจะชนต้นไม้ละ ไม้ขับอย่างซิ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเบรกก่อน
ปั้ง
แม่สิ่งจริงเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่ดูแผนที่ก่อนเราจะมาทางไหนดี ตรงมาใช่ไหมแล้วก็มาเลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็ตรงลอดใต้สะพานมา เฮ้ย เดี๋ยวเลยอ่ะ ไปเกม
มี delay ซิ่งด้วยนะพี่มีบ้างไหมพี่
มีด้วยเหรอพี่ไม่มีอ่ะ
เออผมมี delay ซิ่งด้วย delay มือนี่แหละพี่ซิ่งกับมือนี่แหละ
แต่ พี่มีอันนี้นะแต่พี่มีฝาท้ายดีเลย์นะดีเลย์ซิ่ง
ยังไงพี่
เนี่ยเกมเห็นป่ะ
เหรอ ผมก็มีพี่
เชี่ย <laughs> เกมดูดิ
อะไรอ่ะ
<laughs> เนี่ยดูดิ
อะไร เออ
<laughs> ยังเอาครับ
กดสามปุ่มมาเรียงกันนะพี่
เออ
<laughs> ฝาท้ายเปิดปิดเองนะทุกคนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถจับว่า อีกไกลไหมพี่ไปถึงพี่
ก็น่าจะวิ่งข้ามหมู่บ้าน ไปประมาณ2 หมู่บ้าน
โอ้ย รถผมติดต้นไม้ พี่รถผมติดเสา โอ้ยแย่ละ โอเคผมไปละ
ไม่รู้ละพี่ไปก่อนละ
ไป ผมกำลังไปพี่รอก่อนรอผมก่อน
อันนี้คืออะไรวะคอกวัวปะ
ต้องดูแผนที่แล้วทุกคนนะเราอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้ ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวาแล้วผม แล้วตรงนี้ ปึ๊บนี่ ต่อไปทำรอบตามพี่ไม้ครับผม พี่ไม้ขับอย่างไวรถพี่เหยียบได้เท่าไหร่อะพี่
โอ้รถผมมันแรงครับโทษทีครับคนมันแรงกว่ารถก็จะเป็นแบบนี้อะครับ
รถพี่ได้เท่าไหร่อ่ะ
ก็ประมาณ80แบบมั้ง
ผม95ความเร็ว 95
ถ้าเท่าเกมแหละ
ทำไมรถพี่เหมือนจะไวกว่าพี่
รถแรงเนาะ
<laughs> รัดแล้วเอาผมตอนนี้ เดี๋ยวก็น่าจะถึงแล้วนะทุกคนนะลงไม้นะผม ลงเรื่อย
เร็วๆนี้คว่ำเหมือนกันนะ
โอ้ยพี่ไม้คว่ำพี่ไม้คว่ำโอ้โห
คว่ำไหม
คว่ำเลยติดเลยพี่โอ้ยแย่เลยอ่ะ
<laughs>
ไปใหม่ครับผมไปใหม่ไปใหม่ลักลอบไปใหม่
เนี่ยพี่ถึงแล้วนะเนี่ย
ผมว่าใกล้ถึงแล้วพี่รอสักครู่เดี๋ยวผมก็ถึงแล้ว
นี่ไง อันนี้โรงไม้ครับ ที่เขารับซื้อครับ นี่เลย ไปถอยโคตรสว่าง
นี่ครับผม กำลังมานี่เอาลงตรงไหนพี่ เอาลงในโกดังเหรอพี่หรือว่า
เอาลงไว้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่โล่งๆเนี่ยเอ็ม เอาลงเลยไหม
ยังดีกว่าพี่ <laughs> เรายังไม่เอาลงนะทุกคนนะ เดี๋ยวรอลูกน้องเขามาเอาลงให้นะผม
ไม่ใช่อะไรหรอกเราจะถ่ายปกก่อนครับทุกคน
ใช่ผมเราต้องทำปกนะทุกคนนะ
<laughs> อุ้ย ความลับหลุดหมดเลยอ่ะ <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเราปิดคลิปเลยเนาะเกมเนาะก็ใครที่ชอบนะครับรถเคนนะฮะก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับก็จริงๆแล้วอ่ะมันสามารถยกเคนได้ด้วยนะทุกคนนะเนี่ยมันสามารถยกได้นะแต่ผมไม่รู้วิธีการแบบยกอ่ะทุกคนนั่นแหละนะ
โอ้ยพี่ความลับแตกหมดแล้วอ่ะพี่ทำไงดีอ่ะ พี่ไม้เปิดโปงแล้วทุกคน
ก็จะประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ